แม่ค้ากระแสในเพจต่างๆ พูดถึงเยอะมากเลยมิสแกรนด์เลยวันนี้
ก็ต้องขอโทษนะคะสำหรับการจัดงานในวันนี้ ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดก็เป็นปีแรก
เออ
ปีหน้าจะตั้งใจทำกว่านี้ บอกตรงๆว่าปีนี้ก็ประหยัดประหยัดงบเนาะอะไรทำเองได้ก็ทำเอง
เออ
แล้วก็เราจัดไปด้วยงบประมาณ ห้าแสน บาท เพราะว่าเราอยากเอางบส่วนมากไปให้กับเงินรางวัลมากกว่า ดังนั้นก็ต้องขอโทษแฟนนางงามด้วยถ้าเกิดอะไรที่มันผิดพลาดไปนะคะ
เออ ค่ะ เห็นว่าพอได้อ่าน feedback แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่แอนนา
ก็รู้สึกแย่ค่ะ แต่ว่าเราเรายึดเอาว่าผลการประกวดเนี่ย เราไม่มีความแบบไม่ยุติธรรมอ่ะเราเอาโปร่งใส
เออ เออ
เราก็ดูตั้งแต่รอบห้องดำมาเลยมาถึงแบบถึงตรงเนี้ยเราก็ดูแล้วเออน้องทำได้ก็เอาไปจบ
เออ
แล้วก็เราให้กรรมการยกมือเลย เพราะว่าเราไม่อยากให้คนมามั่งถามว่าแล้วผลยังเป็นยังไง แล้วคนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่
เออ
ก็ยกเห็นเห็นกันไปเลยว่าใครได้ยังไง แล้วกรรมการก็วีนด้วยว่าแบบทำไมทำแบบนี้กรรมการก็อาย
เออทำปีแรกได้เท่านี้ก็โอเคแล้วใช่ไหมครับพี่แอนนาคะ
ก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็เชื่อว่าคนที่ได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพมากแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ
เออ